สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมกันค่ะ เดี๋ยวไปดูของรางวัลเลยนะคะ รางวัลที่หนึ่งเป็นเจลลี่บีนกล่องเข็มค่ะ รางวัลที่สองเป็นเซตทำขนมญี่ปุ่นพุดดิ้งไข่กุเดทามะหรือว่าไข่ขี้เกียจนั่นเองค่ะ รางวัลที่สามเป็นขนมกระดาษแบงค์ยูโรค่ะ รางวัลที่สี่เป็นจุ๊บะจุ๊บอมยิ้มฟันเพนค่ะ รางวัลที่ห้าเป็นหมากฝรั่งสายใหม่รสเมลอนค่ะ ไปดูกติกากันเลยค่ะ หนึ่งกดติดตาม channel เราค่ะ สองกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ค่ะ สามเขียนชื่อเล่นค่ะ สี่เขียนชื่อที่ใช้ใน Facebook ค่ะ ห้าเขียนชื่อที่ใช้ใน Ig ค่ะ หกกดถูกใจ Facebook Hongyok Channel ค่ะ เจ็ดกดติดตาม Ig หงพักจีราค่ะ สามารถเข้าไปดูในรูปนี้ได้ที่ Facebook Hongyok Channel นะคะ แล้วแชร์ลง Facebook และตั้งเป็นสาธารณะค่ะ แชร์รูปเมื่อกี้เลยนะคะ สามารถเข้าไปหาภาพนี้ใน Ig หงพักจีราค่ะ แล้วแคปหน้าจอภาพนี้แล้วโพสต์ลงใน Ig ตัวเองพร้อมกับเขียน แฮชแท็กหงหยกเกมวันและแท็กให้เพื่อนสามคนค่ะ ต้องทำกติกาทั้งหมดนะคะ ไม่งั้นตัดสิทธิ์ค่ะ เพียงเท่านี้ทุกคนก็สามารถร่วมเล่นกิจกรรมได้แล้วค่ะ สามารถเล่นได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ประกาศผลวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ลิงก์ Facebook และ Ig อยู่ใต้ล่างคลิปนะคะ